แฟนคลับไม่พอใจ ร่วมชายคาก่อนวิวาห์เปิดบ้าน เจมส์ จิรายุ ขอเวลาพิสูจน์รัก จับมือแฟนสาวนอกวงการ ฝ่าคำครหาไม่เหมาะสม พระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุข ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เปิดตัวสาวนอกวงการ โฟมที่อายุมากกว่าถึง 4 ปีทำให้แฟนคลับบางกลุ่มไม่พอใจ พร้อมวิจารณ์ว่าฝ่ายหญิงไม่เหมาะกับพระเอกหนุ่ม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับน้องโฟม หวานใจตัวจริง ผมจะขอบอกว่าผมไม่ได้เปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับ ผมแค่บอกเฉยๆเท่านั้นเอง สรุปคือใช่น้องโฟมใช่ไหม น่าจะตามข่าวครับ ผมเข้าใจนะว่าผมเป็นคนสาธารณะ แต่เขาอีกคนไม่ได้สะดวกที่จะอยากให้ใครรู้ หรือประสงค์ หรือเป็นความต้องการที่จะให้ใครรู้เท่านั้นเองครับ ซึ่งกระแสโจมตีเขาก็ค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ ผมก็ได้เห็นกระแสและมีโอกาสเข้าไปอ่านบ้างครับ แต่ผมไม่ถึงกับเข้าไปนั่งดูทุกๆอ่าน กลายเป็นว่ามีทั้งสองฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านขึ้นมาในเวลาเดียวกัน ใจจริงที่ผมออกมาบอกก็คือ ผมอยากจะให้เกียรติครับ ทั้งให้เกียรติตัวผมเองด้วย ให้เกียรติคนที่ผมคุยด้วย และให้เกียรติทุกๆคน โดยที่ไม่ได้โกหก ซึ่งประเด็นหลักๆที่บอกคือ ผมอยากจะสบายใจในการทำงานในวงการบันเทิงนี้มากๆ ผมก็เลยตั้งใจอยากจะบอก เรามีคิดไว้ไหมอยากเปิดตัวจริงจัง อาจจะโดนกระแสจากแฟนคลับโจมตี คิดไว้บ้างครับ แต่ผมว่าถ้าเราคุยกับใครสักคนแล้ว หากปล่อยระยะเวลามานาน มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีกว่านี้ก็ได้ครับ ผมเลยตั้งใจไว้ว่า ผมอยากให้เกียรติทุกๆคนจริงๆ ที่ออกมาพูดตรงนี้ มีคนจับภาพต่างๆ ว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนครับ 100% และภาพที่มีฟิตเนสก็ไม่ใช่ที่คอนโดผมแน่นอน ลองขึ้นไปดูได้ครับ เห็นว่าตัวเราเองก็เสียใจเหมือนกัน ที่ทำให้แฟนคลับบางส่วนรู้สึกไม่ดี ใช่ตัวผมเองก็เสียใจนะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ วันนี้ระยะเวลามันผ่านไปนานแล้ว ในช่วงที่ผมเข้าวงการบันเทิงที่ผ่านมาผมอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีไว้บ้าง หรือไม่ค่อยดีบ้าง แต่หลังๆมาผมเริ่มบอกตัวเองว่าจะรับผิดชอบในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องของงาน เรื่องของครอบครัวผมเอง ผมอยากจะทำให้ออกมาดีที่สุด รับผิดชอบงานตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ มีกระแสแอนตี้โฟมออกมาจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหม ตอนนี้ผมตั้งใจทำงานของผมให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ ผมว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่า เพราะเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วในทุกๆเรื่อง เราจึงต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด